สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านไพ่พลังงานเนื้อคู่ <laughs> สำหรับคนที่รออยู่นะคะ เพราะว่ากลัวว่าแต่จะอ่านยาวใช่ไหมล่ะกลัวว่าจะนานถูกไหมเออก็เลยมาอ่านคั่นให้นะคะ ก็คลิปรายเดือนก็ทยอยลงไปแล้วนะคะ เป็นราศีธาตุลมก่อนนะ เดี๋ยว ราศีถัดไปรอลุ้นนะคะ ว่าเป็นราศีอะไรนะคะธาตุอะไรกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาอ่านพลังงานเนื้อคู่กันก่อนนะคะ อันนี้ได้ทุกราศีเลยนะ ไม่ว่าใครจะเกิดลัคนาอะไรราศีอะไร ถ้าพลังงานตรงกับคุณก็คือมันก็ใช่อะค่ะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องไป try to fit in นะคะ <laughs> ก็ไม่ใช่ก็เปิดออกไปนะคะ แค่นั้นเองเนาะไม่ต้องงอแงนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ คนที่ดูประจำก็น่าจะทราบอยู่แล้ว แต่คนที่เข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เป็นพลังงานเนื้อคู่ ความหมายก็คือ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณหรือเปล่า เอ๊ะ คนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ก็ได้ ลองฟังดูว่าคลิปนี้อาจจะใช่ของคุณก็ได้นะ อ่ะมาดูกันเลยนะคะ มา ขอพลังงานของเขาก่อนดีกว่านะคะ พลังงานของเขาเป็นไงบ้างนะตอนนี้คะ ขอพลังงานเนื้อคู่ของคุณหน่อยค่ะ คนที่คุณมาถามถึงสี่เหรียญ โอ้ โอ้โห แต่ว่าเขาใช้หนี้ใช้สินอยู่นะ <laughs> วนอยู่กับการหาเงินหาทองนะคะ ใช้หนี้วนไปลงทุนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป มีเรื่องของเหรียญหมดเลยค่ะ เป็นเรื่องของการเงิน การใช้หนี้ การ ชำระหนี้สิน การขอความช่วยเหลือ การลงทุน เกี่ยวกับเงินทั้งนั้น เงินเงินเงิน เนี่ย สมกับคำที่เขาว่าจริงๆนะ เงิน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  <laughs> เออ ถ้าถามว่านะตอนนี้เขารู้สึกไงนะ เขารู้สึกว่าเขาต้องการความช่วยเหลือด้านการลงทุนบางอย่าง ตอนนี้นะคะ รัดเข็มขัดรัดติ้วเลยนะ ไม่จ่ายไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ มีแค่เหมือนเขาอะรอเงินที่เขาลงทุนอะให้กลับมา แต่ณภาวะณตอนนี้เขาเหมือนต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่ง หรือเขาอาจจะต้องให้ความช่วยเหลือกับใครอยู่บ่อยๆ มันเลยทำให้เขาเนี่ยอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเขาเองก็ต้องรัดเข็มขัดนะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดซะงั้นนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ พลังงานของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูซิว่าพลังงานของคนที่เข้ามาถามมาดูคลิปนี้นะคะ ตัวคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่ไปส่องพลังงานเขาแล้วนะ ตัวคุณเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ <laughs> ตลกไหมอ่ะ ของเขาเจ็ดเหรียญของคุณแปดเหรียญจ้า ตามกันมาเลย เออ แต่เหมือนคุณแบบจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นกับเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ แต่คุณก็อยู่ในภาวะที่เรียกว่าก็ทำไป มีให้ทำฉันก็ทำ ทำไปได้เรื่อยๆ ทำงาน ทำแบบทำอย่างขมักเขม้นอะ ทำต่อเนื่องนะคะ ก็รักการทำงานอยู่เนาะ แต่ว่าพูดถึงของหัวใจเนี่ย ตัวคุณนะคะ ก็พยายามที่จะมองหาอะไรใหม่ๆเหมือนกันเนาะ เอ่อ เหมือนคุณอยากจะมีความรักครั้งใหม่มากกว่า ไม่ได้อยากรอเขาแล้วไหม คุณก็เลยแบบเปิดใจตัวเองนะคะ คุยกับคนอื่นหรือเปล่า หรือว่ามีคนเข้าหาคุณค่อนข้างเยอะไหมในช่วงนี้นะ แต่เหมือนคุณเก็บใจไว้ให้ใครสักคนหนึ่งที่คุณรออยู่ อ่ะ ก็ไม่แน่นะคลิปนี้คุณกับเขานี่อาจจะยังไม่เจอกันก็ได้นะ เพราะดูแล้วเหมือนคนนึงก็ยังวุ่นวายกับชีวิต ส่วนอีกคนนึงก็เออเหมือนเรื่องการงานการเงินค่อนข้างแบบนิ่งๆ แต่ว่าก็เลยมีเวลาที่จะไปมองหาเรื่องราวของความรักหรือเปล่านะคะ อ่า ตัวคุณพลังงานสลับกันได้นะคะ คุณหรือเขานะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย สถานะทางด้านความสัมพันธ์ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตัวคุณกับตัวเขานะคะ ได้เจอกันไหมหรือว่าอะไรยังไง อืม เหมือนได้มีการคุยกันแล้วนะ เคยคุยกันแล้ว ให้ความสัมพันธ์กันนะคะ เคยเจอกันด้วย อ่ะ แสดงว่าเป็นคนเก่านี่แหละ คนที่เคยอยู่ใน หรือคนที่กำลังอยู่ในชีวิตคุณก็ได้ หรือคนที่ไม่ได้คุยกันก็ได้แล้วแต่สถานการณ์นะคะ แตกย่อยออกไป แต่ว่าแน่นอนว่าคุณกับเขาเนี่ยเจอกันแล้ว เคยคุยกัน แล้วก็ต้องการความแบบ ความสนอกสนใจจากอีกฝ่าย อืม เรียกร้องความสนใจนั่นแหละ ก็ว่าง่ายๆ อาจจะเคมีด้วยความที่เคมีตรงกันไง ต่างคนก็เลยแบบต้องการอีกฝ่าย อีกฝ่ายก็ต้องการอีกฝ่าย แต่ดูเหมือนการที่คุณไปมองหาคนอื่น แต่ว่าคุณน่าจะไม่ได้คุยกับเขาแล้วหรือเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย อาจจะอยากได้คนใหม่ แล้วก็ไปเปิดใจกับคนใหม่ๆ อยู่นะตอนนี้นะ อ่ะ สถานการณ์โดยทั่วไปก็คือ อ่ะ น่าจะเคยคุยกันแล้ว หรือว่านะตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่ก็ได้นะคะ แต่อีกใจหนึ่งคุณก็ไปเปิดใจให้คนอื่นด้วยอยู่หรือเปล่าเนาะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะว่า ยังไงต่อ หรือถ้าคุณอ่ะไม่ได้คุยกันใช่ไหม มันก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาน่ะ อยากจะเข้ามาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากเจอ อยากนัดเจอ เพราะว่า คือเหมือนคุณดึงพลังงานคุณไปแล้วเขาก็ไม่ได้เจอไม่ได้พบ แล้วเขาก็มัวแต่ไปยุ่งเรื่องเงินเรื่องงานจัดการหนี้สินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยอยากจะได้กำลังใจอ่ะ คุณอาจจะเป็นกำลังใจที่สำคัญสำหรับเขาก็ได้ มันเลยทำให้เขาอยากจะ reach out หรือว่าอยากจะแบบ เข้ามาคุย เผลอๆมายืมตังค์คุณนะ ในเคสที่ร้ายที่สุดนะ อ่า อ่า มีความเป็นแบบนั้นได้ อยากจะให้คุณ อยากปรึกษาคุณ อยากมีการขอยืมเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เออ อ่ะว่าไปนะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันว่าแล้วเขานะคะ รู้สึกกับคุณยังไงนะตอนนี้นะคะ เนื้อคู่ของคุณเนี่ย เขารู้สึกกับคุณยังไงคะณตอนนี้ หกดาบ ใช่ เขา เขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง ต้องเริ่มคุยกับคุณ หรือว่าต้องรีบ อ่า ส่งสัญญาณ หรือส่งข้อความมาหาคุณแล้วล่ะ เพราะว่าเหมือนคุณกำลัง move on หรือคุณกำลังย้ายที่อยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ คุณกำลังย้ายไปที่ใดสักที่หนึ่งเพื่อเหมือนคุณกำลังย้ายหรือ move on ไปข้างหน้ากับชีวิต step ขั้นที่สองของคุณ อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นวัยที่ทำงานถูกไหม คุณก็ทำงานมาได้สักพัก คุณกำลังจะก้าวขึ้นไปสู่การเป็นผู้จัดการหรือว่าการเป็นหัวหน้างานหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ มันมี step ที่สองขึ้นไปแล้วอะในชีวิตคุณอะ ถ้าคือเขามองเห็นคุณแบบนั้นอะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงอะนะคะ เออ เขารู้สึกว่าเขายิ่ง มันยิ่งทำให้เขาหึงคุณอะ มันยิ่งทำให้เขาหวงคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นของเขา อืม เพราะงั้นอะ มันต้องกลับมา ต้องได้คุยกัน ต้องได้เจอ ต้องอะไรแล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่คุณจะไปข้างหน้ากับชีวิตของคุณเองนะคะ เพราะดูแล้วพลังงานคุณเหมือนกับ เออ คุณจะไปโฟกัสกับพลังงานใหม่ๆ คนใหม่ๆ อย่างนี้มากกว่า ไม่ได้พละ ไม่ ไม่ได้โฟกัสกับเขาแล้ว หรือเขาอะบ้างาน บ้า บ้างานเกินไป บ้าความมั่นคงตัวเองเกินไป จนทำให้คุณหนีออกมาก็ได้เนาะ ในความสัมพันธ์เนาะ แล้วตอนนี้มัน มันทำให้เขารู้สึกว่า เออ คุณกำลังจะไปนะคะ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่า แล้วจริงๆคุณล่ะ รู้สึกกับเขายังไงนะคะ คุณรู้สึกกับเขายังไงบ้างคะ โอ้ คนนึงเป็นหกดาบ คนนึงเป็นหกเหรียญ อืม คุณรู้สึกว่า เขาเนี่ย อ่ะ มันเป็นประเด็นอีกแล้วนะ เป็นกรณีที่ว่า คุณรู้สึกว่าตัวเขาอ่ะ การที่เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ คุณก็รู้สึกว่าเขาต้องการผลประโยชน์กับคุณอย่างเดียวหรือเปล่า เพราะเขามองเห็นว่าคุณอ่ะ เหมือนกับเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือเขาได้ หรือว่าคุณจะคอยนิ่งๆ หรือว่าคอยทำโน่นทำนี่ หรือช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เหมือนกับมาพึ่งพาคุณนะคะ แล้วมันเหมือนกับมีการเผยไตอะไรบางอย่างในคำพูดของเขา มันเลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะอยากจะทำตัวออกห่าง หรือว่ารู้สึกว่า เขาแค่อยากมาเอาผลประโยชน์จากคุณหรือเปล่า เนาะ แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นมาว่ามีการหลอกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาบ้างานบ้าเงินบ้าอะไรอย่างนี้ บ้า material เกินไป มันเลยทำให้คุณอาจจะคิดว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับเขา เพราะว่าเหมือนหนทางมันไปกันคนละทางหรือเปล่า เนาะ แต่จริงๆคุณก็ต้องการความมั่นคงนะ หรือคุณก็เป็นคนที่มั่นคงอยู่แล้ว ก็ได้ในระดับหนึ่งใน ในเรื่องราวของการเงินหรือชีวิตของคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่เพียงแต่ว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้ม แล้วก็โน้มเอียงไปในเรื่องของ material จนเกินไป มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเอาตัวเองเนี่ยไปแข่งขัน หรือว่าต้องพยายามเป็นหรือพยายาม fit in กับสิ่งที่เขาแบบอยากให้คุณเป็น นะคะ อืม เขาอยากให้คุณเป็นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเช่นว่าเออเนี่ยเธอเราต้องขับรถยี่ห้อนี้นะ บ้านก็ต้องซื้อแถวนี้นะ อะไรประมาณนี้มีการพูดอะไรแบบเนี้ย กันไว้ก่อนหน้านี้มันเลยทำให้คุณแบบไม่อะฉันไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้น คือคุณเป็นคนง่ายๆเรียบๆ แล้วก็ถ้ามีเงินคุณก็ก็จะไม่ได้แบบปรับประกาศหรือว่าโหวกเวกโวยวายที่จะให้ใครรู้ว่าคุณมีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ซึ่งมันไม่เหมือนเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ชอบมี image มีภาพ ภาพ ภาพลักษณ์ของเขาอะดูดี หรือว่าคนมองมาคือมองว่าเขาเป็นคนที่ดูมั่นคงอะไรเงี้ย แล้วคุณไม่ใช่ คุณก็เลยเหมือนกับว่าเออ เราอาจจะไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะคะ มันเลยทำให้คุณแบบ อืม ไม่อยากจะไปต่ออย่างนี้หรือเปล่านะ อ่ะ คราวนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ว่าตัวเขาเนี่ยจะ take action อะไรไหม ถ้าเกิดว่าไม่ได้คุยกันหรือว่าอะไร เขาจะมีการติดต่อหรือ take action ไหมคะ อืม อ่า ถ้าถามว่าเขาเนี่ย คิดถึงเราไหม เขาคิดถึงเรานะ แต่ถ้าถามว่าเขาจะ take action อะไรไหมเนี่ย แต่ก็มองว่าตัวเขาน่าจะไม่ take action นะ ดูเหมือนเขาจะนิ่งๆนะคะ รอให้คุณไปง้อ เออ แต่ว่าใจก็รู้สึกว่าอยากจะส่งข้อความมาหาแหละ แต่ว่าก็รอดูท่าทีคุณ แต่เขามองคุณอะมองว่าคุณนิ่ง นิ่งกับเขามากนะคะ เหมือนไม่ได้สนใจเขา เออ แล้วก็มองดูว่าคุณอะกำลังจะ move on ไปจริงๆ หรือคุณอาจจะ move on ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขาอาจจะไม่ได้กล้าที่จะ ไม่ได้กล้าที่จะเผชิญกับคำว่าปฏิเสธอะไรแบบเนี้ย ก็ได้แต่นั่งคิดถึงประมาณนั้นนะคะอ่ะเขาจะทำอะไรอีกไหมในความสัมพันธ์นี้คะ เขาจะทำอะไรอีกไหมในความสัมพันธ์นี้ อ่ะเขาลังเลแหละ การรอนานๆมันก็ ลังเลเนาะ เออ เขารู้สึกว่าถ้ายิ่งเขารอนานเกินไปอ่ะ คุณอาจจะไปเจอคนอื่นก็ได้นะคะ จากที่เขาเคยมาเป็นคนแรก ในชีวิตของคุณ ตอนนั้นนะ วันนั้นถ้าเขากลับไปช้ากว่านี้ รอนานกว่านี้ ตัวเขาอาจจะกลายไปเป็นมือที่สาม แล้วก็เป็นคนที่มาทีหลังก็ได้ เพราะคุณกำลัง move on ไปกับชีวิตของคุณเรื่อยๆอะไรเงี้ย เออ แล้วคนเนี้ยช้าเหมือนกันอะ ทำอะไรช้าอย่างเงี้ย เพราะมัวแต่ไปสนใจบ้าอยู่กับไอ้เรื่องของการหาเงินการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ น่ะก็มีความเป็นไปได้เนาะ แต่อีกใจนึงเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นโสดนะ อยากเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ย แต่การเป็นอิสระของเขามันก็ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น เพราะมันก็ขาดอยู่หนึ่งถ้วยนะคะ ไอ้หนึ่งถ้วยที่มีก็มีแต่คุณที่ถือไว้ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เขาต้องการน่ะ มันเป็นน็อตที่หลุดอ่ะ เพราะงั้นอ่ะ ก็ต้องไปตามหาน็อตตัวนั้นอ่ะ คุณเป็นน็อตตัวนั้นนะคะ เออ อ่ะ ดูกันสิ เป็นยังไงอีกนะคะ รอนานๆก็ อาจจะพานให้ บั่นทอนหัวใจเนาะ อ่ะ ดูอีกซิว่าเขาจะทำอะไรอีก เขาได้แต่คิดน่ะ เขาไม่ทำน่ะ อืม หมอดูยังรำคาญเลย <laughs> เอาแต่คิดแต่ไม่ทำน่ะ เออ ลงมือช้านะคะ มีความเป็นไปได้นะว่าถ้าเขาช้าไปกว่านี้คุณได้เจอคนใหม่ พอคุณได้พูดได้เปิดใจหรือว่าได้มีการคุยกับคนใหม่ๆอ่ะคุณก็อาจจะบล็อกไม่ให้เขาเข้ามา เอ่อมีผลกับพลังงานของคุณก็ได้ เหมือนคุณเองก็อยากจะหลุดออกไปจากจุดนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถึงนะวันนั้นน่ะ ถ้าต้องหลังชนฝาจริงๆ เขาก็จะสู้นะ เขาจะสู้จนกว่าคุณจะคุยกับเขา คือเขาจะยอมขอโทษเลยอ่ะ อืม จะเป็นคำพูดที่ออกมาแบบ ขอโทษ หรือว่ามี offer เล็กๆให้คุณ แต่มันจะไม่ใช่อะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่มันจะเป็นการขอโทษ หรือว่าการเข้ามาคุยดี หรือการอยากเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่านัยยะในตรงนั้นที่เขาทำคือทำเพื่อที่จะให้คุณกลับมาอยู่ในชีวิตเขาเหมือนเดิม แล้วก็ไม่บล็อกเขา แล้วก็ให้ความสนใจเขาเหมือนเดิม แต่ดูเหมือนเขายิ่งพยายามคุณก็ยิ่งบล็อกเขา เอาเขาจะสู้อีกไหม เขาจะสู้อีกไหม สักตั้งหนึ่งไหม เขาจะสู้อีกไหมอะ ถามอยู่เนี่ยละหมอดูนะถามอยู่เนี่ย <laughs> โอ้โห อือ โห คุณอาจจะทำให้เขาเครียดเลยนะ ขั้นระดับเครียดนะ เออ เขาจะต้องใช้แบบ ดึง ดึงเอาแผนทุกแผนที่เขามี ดึงเอาความคิดหรือว่า อะไรที่เขาสามารถทำได้อะ เออ คือเขาจะทำ เขาจะพยายามอย่างมากเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยกลับมาสนใจเขา แล้วมันก็จะทำให้เขาดูค่อนข้างเครียดนะคะ เออ ได้แค่นี้จริงๆ ก็ไม่เห็นว่าการกระทำจะมีอะไรนะ แต่ว่าถ้าเป็นก้าวไม้เท้าอ่ะ มันเหมือนกับเป็นลักษณะของการหาช่องทางหาโอกาสหาหนทางที่จะกลับเข้ามาหาคุณมากกว่า แต่ลักษณะหรือแอปเพียวในการที่จะกลับเข้ามาก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า เป็นอะไรที่มันไม่ commit อ่ะ เหมือนเดิมอ่ะ คือการที่แบบว่ามาเหมือนจีบมาเหมือน flirt อืม มันเป็น step ที่ไม่ได้ดูจริงจังขนาดนั้น คุณเลยอาจจะไม่ได้สนใจ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ดูว่าเขาจะจริงจัง แต่จริงๆแล้วเขาจริงจังนะคะ แต่ว่าเขาไม่กล้าแสดงออกขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาค่อนข้างเครียดในการที่จะทำอะไรแบบนี้ มันทำให้เขานอนไม่หลับ เพราะมันแล้วพอการที่เขาเป็นแบบนี้มากๆ มันเลยทำให้เขาต้อง เอ่อ ผลักให้ตัวเองต้องหาวิธีการในการที่จะกลับเข้ามาคุยกับคุณหรือว่า เอ่อ เดินหน้าต่อกับคุณอะไรเงี้ย อืม ซึ่งมันขาดไม่ได้อะ เขาต้องมีคุณประมาณนั้นเลยนะคะ เอามาขอไพ่ ขอไพ่คำถามดีกว่านะคะ ขอไพ่ข้อความดีกว่าเนาะว่าถ้าเขานะคะบอกคุณได้ในสถานการณ์นี้เนี่ย ตัวเขาอยากบอกอะไรคะ ถ้าเขาบอกคุณได้ในสถานการณ์นี้ ตัวเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ I know that I crossed the line with you เออเขาเขาบอกว่าเขารู้ว่าเขาทำเกินไปนะคะ ถ้าเขาทำอะไรลงไปหรือว่าอะไรที่มันเกิน over action อะคือแบบเขารู้แล้วว่าเออเขาทำเกินไปนะคะ I want to be more than friend เห็นไหม ที่แต่บอกว่าเขาจะทำจะกลับมาทำตัวเหมือนแบบเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่ commit ไม่ได้อยาก คือเหมือน กระตู้เฉยๆ แต่จริงๆแล้วอะคืออยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะคะ แต่ไม่กล้าขอเป็นแฟนไง ไม่รู้จะพูดยังไงประมาณนั้นเลยนะคะ I hide who I really am from you เขาปิดปักปกปิดตัวเอง ก็อย่างที่บอกคืออยากเป็นมากกว่านั้น แต่สิ่งที่แสดงออกคือเหมือนไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ commit นะ อะไรอย่างเงี้ย มาแบบเจ้าชู้เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจริงๆอ่ะเขาก็มีปัญหาในส่วนตัวของเขาหรือว่าที่บ้านของเขาอย่างนี้ก็ได้ และเขาอ่ะไม่ได้บอกเรา หรือว่าภาพที่เราเห็นน่ะ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกเขาเป็นพวก material thing ใช่ไหม เป็นคนที่มีภาพลักษณ์เป็นอะไรที่เป็นวัตถุนิยม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะไม่แสดงออกให้คนอื่นรู้คือความแบบที่เขาต้องแบบไม่มีบ้านไม่มีรถหรือว่าไม่มีภาพลักษณ์ดีๆ คือเขาจะไม่บอกแบบนั้นเด็ดขาด ทั้งที่จริงๆเนี่ยเขาแบบโอ้โหหมุนเงินแทบตายอะไรเงี้ยค่ะ เออหาเงินมาปิดหนี้ หาเงินมาปิดบัตรเครดิตแทบตายอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นเลยนะคะอ่ะก็ขอจบไว้แค่นี้ละกัน เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านมาอัปเดตกันใหม่ เพราะถ้าอ่านเยอะเกินไปกว่านี้มันก็จะไม่มีลุ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆมาดูทีละคลิปทีละเอ่อ อี พี กันไปแล้วกันนะคะ ว่าพลังงานเนื้อคู่ของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ไปในทิศทางที่ดีไหม จะมีเอ่อคลิปไหนที่มันจะลงเอยกันสักทีหรือยังนะคะ มาแค่นี้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ มองดูว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่คล้ายๆนะ ก็เลยอยากเช็คดวงส่วนตัวตัวเองเนี่ยก็ยินดีเลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้กระต่ายโพสต์ไว้ใต้คลิปที่ใต้ description ไว้แล้วนะคะ ส่วนดวงประจำรายเดือนก็จะพยายามทยอยลงให้นะคะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปว่าดวงประจำรายเดือนนะคะ จะเป็นของธาตุอะไรนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณมากที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ